อันนี้ก็จะเป็นปลาซัคเกอร์เผาครับผมนะ เผาดีๆ แล้วก็จะไปจิ้มทำอะไรนะ แกล้มกินเหล้าสักหน่อย นี่ เอาไว้แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์
ปลาเหล็ดเลย มันจะเอามาอีกบ่
ฮะ เอามาอีกดิ
นี่เอามาอีกดิ สามอันนี่ พวกเป็นเล็กนั่น แหม วันนี้เราจะต้มยำไก่ครับผม อันนี้กำลังแช่อยู่ครับ มันแข็งอยู่
แข็งอยู่
แช่อยู่ แช่อยู่
แช่อยู่
รอแป๊บนึงครับ มีไข่ด้วยครับ มีไข่ด้วย ไข่ ไข่ สองไข่ด้วยนะ ไอ้
สองไข่ สามไข่ ไก่ตัวเดียวมีสามไข่เหรอ
เออ โอ้ แน่นอนเถอะวะ
เออ
บักฮุ่ง ใส่บักฮุ่งเอามาไป
ลงแล้ว
ลงแล้วบ่ เลยล้างน้ำแซม ฝาน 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 ฝานเลย ไป
ต้นชะอมกำลังงามเลยครับผม ใบบัวกำลัง โอ้ ออกดอกหลายช่อเลยครับผม กำลังเต็มสระเลย นี่ต้นชะอม ชะอมกำลัง โอ้ แตกยอดงามงาม นี่ ต้นมะละกอที่ปลูกใหม่ ตะไคร้เป็นพุ่มสวย ชะอมสวยงามมาก สะเดากำลัง หญ้าเขียว หญ้าสวยมากเลยหญ้า สวยกว่าอย่างอื่น โอ้ ฝนรัวๆ เลย มื้อนี้ยังกินก่อนเชฟหม้อห้าง
วันนี้ต้มไก่ครับผม ต้มไก่ลงยันต์ครับผม
โอเค ฮะ เป็นตะคือวะ เป็นตะคือวะ น้ำขึ้นนิ่งแท้
ดูมันขึ้นนะ ตกใจไปทำขึ้นนะ ออกน้ำอะ ฟองในน้ำอะ อยู่ในแหไง
อืม
คนเยอะ ทำไมคนเยอะ หาวิธีเอาอะเนี่ย เอาแบบไหนได้เนาะ ปลา
นี่ฟองขึ้นแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว
โอ่งเดียวมันจะอยู่บ่ ถ้ามันอยู่ในแหอะ จอมแล้ว
ละ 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 ต้องได้ ต้องได้ต้ม ได้ต้ม
ได้แล้ว นั่น ในจอไง มันจะขึ้นมาข้างบนแล้ว นั่น นั่น กระชากแล้ว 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 ยังไม่ตายเลย มันไม่สลบอ่ะ พอดึงมามันจะมุดไง
โอ้ ดู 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 ไฟขึ้น ไฟขึ้นดิ
ดึงแล้ว ดึงแล้ว ตัวมันมุดโคลนไง ไปก่อน นี่น่ะเป็นตัวใหญ่เลย นั่นติดจอมเลย
ไป เราจะตามไปดู ตามไปดู ตามไปดู ตามไปดู
ขึ้นอีก สองตัวเลยอะ ถ้าให้มันสลบไง จึงดึงได้ไง เดี๋ยวมันจะมุด มันโคลนเยอะ เนี่ยทำที่แหวก ที่มันดึงเชือกไง อยู่ตรงจอนะ เอ้ย ตรงจอนั่นน่ะ เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว
ได้ตัวแล้วเหรอ
นั่น นั่น นั่น
เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว
นี่
นี่ โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับผม มา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้
ตัวนั้นน่ะ ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ ตัวช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ มาแล้วครับผม ตัวเบ้อเริ่มเลย
เนี่ย ตัวนี้คันนี้พอดีเลยอ่ะ
เออ นี่ มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว ได้หนึ่งแต้มแล้วครับผม หนึ่งแต้มแล้ว ได้แล้วหนึ่งแต้มแล้ว
ถ้ามันอยู่น่าจะอยู่นะ
ได้หนึ่งแต้มแล้วครับผม โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับผม
มุดไปละมั้ง
นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ เฮ้ย ได้หนึ่งแต้มแล้ว
ไปมุดไป
อยู่ไหม
โคลนมันเยอะไง น่าจะมุดไปแล้ว นั่นสองตัวแล้วช็อกเกอร์
ได้สองแต้มแล้วผมสองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว สองแต้มแล้วครับผม
นี่ต้องการ
นี่แหละ ที่ตัวมันหลุดบ่อยๆนี่ใช่ไหม
นี่อะไร
อันนี้แหละที่มันหลุดบ่อยๆโอเคได้สองแต้มแล้ววันนี้ นี่ โอ้ครับผมเซียนครับผมเซียนได้มาสองแต้มครับผม ไป เราจะไปลุยกันต่อ ครับผมไปเลย ไป
ของอร่อยของอร่อยชาติไง
เราจะดึงอีกหัวหนึ่ง พอจะได้ปะตัวนี้หัวนี้
นั่นใช่แล้ว
ฮะ
ใช่แล้ว
ใช่เลย
ช่างจะเสียวไง ยาวไหม ดึงเยอะไง อันนี้สลับเนี้ย
มา ดูเซียนดูเซียน จะได้ปะ ลุ้นเรามาลุ้นเรามาลุ้น เรามาลุ้นกัน
ขอให้เป็นปลานิลเถอะ
อยู่ไหม
เงียบ
เงียบ
ยังไม่กระตุกเลย
เซียนบอกว่าโคลนมันเยอะ โคลนมันเยอะมันเลย ไม่อยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลองดูเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันครับผม โอ้ยไม่อยู่แล้ว โคลนมันเยอะมันเลยไม่อยู่
โคลนเยอะ นั่น มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
ตัวเดียวกันเลย
มาแล้วครับตัวที่ สามแต้มครับผมสามแต้ม ตัวที่สามแต้มมาแล้วครับผมโอ้โห ตัวสามแต้มครับผม
มีเต่าด้วย
ฮะ
เต่า
เอาแล้วเต่าด้วย
เต่าตัวเดิมเลย
เต่าตัวเดิม <laughs> ตัวที่มันหล่น
สองตัว
<laughs> ว้า ช็อกเกอร์สองตัวครับผมโอ้โห เอาได้แล้วครับ สี่แต้มครับผม วันนี้สี่แต้ม โอ้ นี่ ได้เต่าน้อยตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราเอาเต่าเราจะไปปล่อยครับผมนะ เราไม่กินนะเต่านะ เราจะไม่กิน เราจะไปปล่อย โอเคครับผม วันนี้ได้สี่แต้ม ยกโป้หน่อย ยกโป้หน่อย โอเค ไปกันต่อ วันนี้เรามาปล่อยเต่ากันนะผมนะ ดูน่ารักเลย กำลังน่ารักเลย วันนี้ก็มาปล่อยเต่า ปล่อย อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ไปเลย อายุยืนนาน ขอให้เป็นอยู่กับหมู่ปลานะ เต่า เต่าล้านปีนะ ให้อยู่เป็นหมู่ปลานะ นี่ปล่อยเต่าครับ วันนี้ปล่อยเต่า อันนี้ก็จะเป็นปลาซัคเกอร์เผาครับผมนะ เผาดีๆ แล้วก็จะไปจิ้มทำอะไรนะ แกล้มเหล้าสักหน่อย นี่ เอาไว้แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะจัดนะครับ ลุงเรากินมาเหรอ แล้วก็ โอ้ โอ้ ขัด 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 หางขัด โอ้ ตายแล้ว หางขัด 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 เอาแบบไม่ไหม้นะ